กามราคะ นะ ความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ห้าช่องทางอายนะทางกายเนี่ย รูปสวยชอบไหมชอบเสียงเพราะชอบไหมชอบ กลิ่นหอมชอบไหมชอบ นะ รสอร่อยชอบไหมชอบสัมผัสที่น่าพอใจชอบไหมชอบ เป็นของมีกำลังกับปุถุชนเลย ให้ปุถุชนละ ไม่อยากละ ยังละไม่ได้ผู้เจ้าก็บอกวิธีนะไม่ใช่จะให้ปุ๊บปั๊บละนะ แต่ให้ทำยังไง ให้รู้จักมองเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก ฆราวาสชั้นเลิศไง หากินเป็นธรรมโดยไม่เครียดครัดทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำ ไม่ได้ห้ามเลยนะอยากทำตนให้เป็นสุขอยากทำตนให้อิ่มหนำทำไปเลย นะถูกต้องด้วย และแต่หากินเป็นธรรมนะ แล้วอย่าไปเคร่งเครียดมากอืม อันที่สาม แบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญ รู้จักเสียสละบ้าง นะ เพราะคนเรามีความตระหนี่เป็นพื้นอยู่แล้ว อืม ข้อที่สี่อะไร ไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น ก็บริโภคโภคทรัพย์ที่เรามีเราหามาได้ก็ทำไปสิไม่ได้ว่า แต่อย่า มัวเมาอย่าลุ่มหลงใช่ไหม เห็นโทษมันด้วยนะ มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกด้วยนะ แต่ก็ใช้มันอยู่อ่ะ นะ ใครทำได้สี่อย่างนี่คือสุดยอดฆราวาสในโลกนะ พระพุทธเจ้าบอก คือฆราวาสชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นบวรชั้นสูงสุดกว่าฆราวาสทั้งหลายในโลก เห็นนะ ไม่ได้ยากเลยนะไม่ได้ยากเลย พระเจ้าไม่ได้โหดร้ายมาให้เราโอ้โห นะ อืม ให้เรา ทำตัวเรียกว่าสัมมชีวิตา ใช้ชีวิตพอดี นะ สอนไว้กับพยัคฆปัจชาเนี่ยสัมมชีวิตา ใช้ชีวิตพอดี ความพอเพียงความพอดีของผู้เจ้าเนี่ย ท่านบอกอะไร อย่าให้รายจ่ายท่วมรายรับให้รายรับท่วมรายจ่ายไว้ โยมจะมี รายรับมากหรือน้อยก็ตามไม่สนใจ อย่าให้รายจ่ายมันท่วมแล้วกัน คุมแค่รายจ่าย แล้วทุกคนจะไม่จน